ตอนนี้ก็มาอยู่ที่แปลงแตงกวานะครับ ตำบลท่าเกษมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ป่าแตงของธันเดอร์กรีน2เราครับ วันนี้ก็จะมาดูบรรยากาศการ กับเจ้าของแปลงนะครับ ว่าใช้ พันธุ์นี้เพราะอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมชื่อสมัยขุนนาครับ
ก็ตอนนี้นะครับปลูกแตงธันเดอร์กรีน2นะครับ ของศรแดงเรา ใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้กี่กระป๋องครับพี่
เนื้อที่ตรงนี้ปลูกหมดทั้งหมด5กระป๋องครับ
ทั้งหมด5กระป๋องนะครับ แต่เราก็จะเป็นไล่รุ่นไปเนาะ
ครับครับ
ถามก่อนวันนี้เก็บไปกี่ครั้งละ
วันนี้เก็บครั้งแรกครับ
เก็บครั้งแรกได้ไปกี่กิโลเอ่ย
ครับ ได้ไป55 กิโลไอ้55 ถุงก็ประมาณ
50ครึ่งตัน
ครึ่งตันเนี่ย
โอ้ราคาแตงตอนนี้ก็อยู่ที่โอเคนะครับผม
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างดีกว่า เราปลูกแตงตัวนี้จากที่เราเคยปลูกมา
ผมว่าพันธุ์นี้มันก็ ที่เคยปลูกมาพันธุ์นี้ดีจะดีกว่าพันธุ์อื่นที่ผมเคยทำมา
ดีกว่า เพราะอะไรอ่ะ
เพราะ น้ำหนักมันดีเนื้อก็แน่นเขาบอกเจ้าของแผงก็ชอบเลยพันธุ์นี้
เจ้าของแผงแน่นเลยอ่ะ
นะครับ
เรื่องการติดลูกตัวนี้ดีไหม
ติดดีครับ
อ่ะเดี๋ยวดูกันดีกว่าเดี๋ยวพี่แปลงดีกว่าเดี๋ยวพี่ลองนำเลยว่าตรงไหนมีติดลูกบ้างเป็นยังไง
ครับ ครับครับ
ตรงนี้ไหมอ่ะใกล้ๆนี่ก็ได้นี่
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เลยเก็บไปมีดแรกยังติดลูกโคนเยอะนะครับ
ครับ ครับ
นี่ครับการติดลูก โอ้โหหลายอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ได้ไปครึ่งตัน
ครับ
มีดแรก
มีดแรก ครึ่งตัน
ครับผมโอ้พรุ่งนี้ก็ได้อีกหลาย
พวกนี้
แล้วไอ้ตัวนี้นะครับ จากที่เราปลูกมามันทนโรคดีไหม
ผมว่าทนโรคดี
เรื่องของราน้ำค้างเนาะ
นะ เรื่องของราน้ำขาวทนโรคทนอะไรดี ที่ผมเคยทำมาก็หลายไฟแล้วไม่เคยเจอพันธุ์นี้เลยพันธุ์นี้เจอในไฟที่2เนี่ยผมว่าพันธุ์นี้ดีกว่า
อันนี้ปลูกรอบที่2แล้วนะของพันธุ์นี้
นี่รอบที่ 2ครับ
จากที่เมื่อก่อนเราใช้พันธุ์อื่น
พันธุ์อื่นครับ
เรื่องน้ำหนักดี
น้ำหนักดี
ทนโรค
ทนโรค
การแตกแขนง
ดี
ดี ดีหมดทุกอย่างเลย เมื่อกี้ล่าสุดนี้แม่ค้ามาเอาไปบอกว่าสวยเอาเข้าห้างแมคโคร
สวย เขาเข้าห้างเขาบอกอยากให้เก็บให้ทุกวัน
เก็บทุกวัน
ได้เท่าไหร่เขาก็จะวิ่งมาเอาเขาบอกแตงสวย
แตงสวย วันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับพี่นะครับผม
ครับครับ
ก็ แปลงนี้ทั้งหมด5ไร่5ก็ประมาณ5 กระป๋อง
ประมาณ5กระป๋องนะที่4 ไร่
4ไร่5กระป๋องนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ จะเป็นน่าจะประมาณ2รุ่นนะครับ ห่างกัน หน่อยนึง
สองรุ่น
เนาะ
ปลูกทิ้งช่วงห่าง2รุ่น
บอกว่าตรงนี้ก็ดีไปหมดเลย ในเรื่องของการติดลูกเอยสีผิวเอย น้ำหนักดี
น้ำหนักดี
นะครับ มีแผนจะลงต่อไหม
มีครับมีแผนจะลงต่ออยู่
น่าจะประมาณเดือนหน้าเลยดิ หรือว่าหลังปีใหม่
ก็กล่าวว่า พอป่านี้สิ้นสุดผมก็จะลงป่าใหม่เลยเพราะว่าเราต้องใช้หลักพวกหลักไม้ไผ่เพราะเราตัวนี้มันหายาก
ลง จุดเดิม
เราจะเอาหลักพวกนี้ไปใช้ต่อ
ถ้าผมเทียบง่ายๆนะสำหรับตรงนี้แล้วเราไม่ได้ปูผ้ายาง ต้นทุนทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ10,000
ประมาณ
แต่เราไม่ได้ปลูกผ้ายางนะครับผม เราก็จะได้ประหยัดต้นทุนไป
ประหยัดแต่เราก็ดูเราเอาหญ้าเอาพวกไอ้วัชพืชให้อยู่ตรงนี้มันเอาไม่อยู่
แล้วถ้าไฟที่แล้วได้หลักแสนเลยดิ
ได้
ได้หลักแสนนะครับ
ได้
แต่จำได้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยพื้นที่จะเล็กกว่าหน่อย
เล็กกว่านี้อีก
เล็กกว่าตรงนี้ประมาณ 2กระป๋อง
เพราะ แล้วที่มันเล็กกว่านี้อีกแต่นี่ขยับเพิ่ม
2กระป๋องเราได้เงินแสนกับลงทุนไม่ถึง 20,000 นะง่ายๆกลมๆถือว่าดีนะครับ
ถือว่าดี
เนาะ ก็เดี๋ยวตรงนี้แล้วกันนะครับจากที่เราปลูกมาเนาะก็ฝากของคนที่อยากจะทดลองปลูกพันธุ์นี้ของศรแดงแล้วครับก็ธันเดอร์กรีน2ฝากบอกพี่น้องเกษตรกรคนอื่นหน่อยครับว่าพันธุ์นี้มันดียังไง
ผมอยากให้ ต้านทานโรคดี
ครับผม
แตกแขนงดี
ครับ
น้ำหนักดีแม่ค้าชอบเลยพันธุ์นี้ผมอยากให้แนะนำพันธุ์นี้แหละ
สีผิวก็สวยด้วย
สวยด้วย
เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมได้เข้ามาดูบรรยากาศแปลงแตงกวาธันเดอร์กรีน2ทั้งหมด5กระป๋องเนื้อที่4ไร่ นะครับผมก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับจากบาง เป็นประการประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่า เราใช้พันธุ์นี้มันดียังไงก็จากเกษตรกรที่ปลูกจริงๆนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับแตงกวาธันเดอร์กรีน2นะครับลูกดกน้ำหนักดีสีผิวเขียวสวยนะครับผมแม่ค้าตลาดชอบการนะ
แม่ค้าชอบ ต้องการเลยแหละ
ต้องการนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับแตงกวาธันเดอร์กรีน2ครับผม ครับ
แตงกวาดีต้องทันได้กินสอง